ลาบแซ่บๆครับพี่น้อง ลาบไก่ลาบไก่น้อยครับลาบไก่น้อยบินได้ครับพี่น้อง มามาครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับ หลังจากที่ผมไปเก็บกับดักอ่าปลาไหลมาครับพี่น้อง บ่หมานบ่หมานซ้ำพี่น้องใส่หกหลังบ่ถืกจักหลัง ผมก็เงิดอยู่ ใส่เหยื่อหอยครับพี่น้อง บ่ถืก แต่เลยนี่ครับ มีแนวลาบครับผม ลาบไก่น้อยลาบไก่น้อยครับ ไก่น้อยบินได้ครับ เข้าใจกันนะครับเสียบครับมาเบิ่งครับนี่ ผมกำลังฟักครับพี่น้อง ใครท่านใดกินข้าวเช้าก็มากินนำกันเด้อครับผม อืมกำลังฟักมุนๆให้ละเอียด กระดูกนี่บ่ให้มีเลยครับ เอาให้ละเอียดมันจังกินแล้วมันจังบ่แหยะ บ่แหยะแปลว่าหยัง ไม่มีกระดูก ไม่มีระคายเคืองไม่ อันนั้นแหละครับตามนั้นแหละครับ ฟักละเอียดฟักคักๆฟักมุนๆครับพี่น้อง จังมาปรุงเนาะใส่ไปล่นโอ้ไปอย่างไรไปตั้งไฟ เดี๋ยวขอฟักกันได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนปรุงทีเดียวครับผม นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการขัวได้ครับบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดแก๊สก่อน ขัวให้สุกๆกันครับพี่น้อง กินสุกกินสุก นี่ครับพี่น้อง เราขัวสุกแล้วเราจังไปปรุงเนาะครับเนาะ นี่ คนกันเดี๋ยวจับกันเป็นก้อน นี่ครับพี่น้อง เราต้องคั่วให้สุก เดี๋ยวผมจะเอาเกลือใส่ตอนนี้ได้เลยครับ เกลือ เกลือเกลือเกลือ นี่ โอ้ฝากกับห้องพ่อฝาก ฝนสิตกครับพี่น้องท่านนี้ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ อืม นี่ ข้าวเดียวกับสุกแล้วครับ คั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอคั่วก่อนครับจังมาเบิ่งตอนปรุงเนาะครับผม ขั้นตอนการปรุงครับพี่น้องมาเนี่ยหลังจากที่ เอาไปคั่วเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ครับ เราก็ต้องปรุงส่วนที่โดนความร้อนได้ ผงนัว ใส่ลงไปเลยสอง มันช้อนบ่ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมันคือหลายซื่อดอก กินบ่หลาย พริกป่น เยอะไหมคุณ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่เผ็ดค่อยว่ากัน น้ำปลา มะนาวอยู่ไหนคุณ
ในกล่อง
ครับพี่น้อง ทันได้ใส่ข้าวคั่วเดะนี่เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวข้าวคั่วโดนความร้อนก็สิ บ่แซ่บ เพิ่มความนัวกันครับ ใช้มือยุบเลยครับพี่น้อง จั่งแซ่บ คนให้เกลือละลายก่อนครับ ว่าไปกันครับ บ่ต้องเฮ็ดส้มคักดอก อืม ท้องบ่ดี ปรุงก็คือปรุงลาบเป็ดนี่แหละครับพี่น้อง ลาบเป็ดลาบทั่วไปนี่ล่ะ นี่ข้าวคั่วก็ใส่เข้าไปเลย เริ่มเย็นละ เพราะว่าเปิดพัดลมครับพี่น้อง คนบัดนี้ อืม อื้อหือ ถ้ามียอดบักกอกคือสิคักพี่น้องเอ้ย สุดยอด นี่ครับ บัดนี้ผมก็สิเพิ่ม มะนาว ฟืบ ใส่เพียงเดียวพอครับ โอ้ย คนก่อน อื้อหือ หอม บักนาวมันใหม่มันสดมันก็หอม ผักเด้อครับบัดนี้ สิเว้าให้ฟัง <laughs> ข่าซอย พริกซอย ใบมะกรูด มะกรูดก็ในตู้เย็นครับ ออกเหลืองๆแหน่ หอมต้นหอมบัว สะระแหน่ โน่นนี่นั่น ใส่เข้าไป เสื้อ จังคักพี่น้องเอ้ย
ทำทำเลย
พ่อครัวหัวป่า ใส่ผักหลายๆ อ่า เราใส่ข่าซอยพร้อมครับพี่น้อง เวลาเรากินเราหยำไปมันถูกข่านี่ อู้ย หอมขึ้นไป ถึงปลายประสาทครับพี่น้อง บุ๋ย <laughs> มันก็สิชวนให้อยากกินอีก ชิมครับ แซ่บ มากินข้าวเช้านำกันได้ครับ กำลังว่าข้าวแลง <coughs> แซ่บๆครับผม มาๆครับผมเนี่ย